ก็สวัสดีครับต่อเนื่องกันเป็นคลิปที่2นะต่อจากคลิป3สิ่งที่ โอ้โหมาคันอะไรตอนนี้ไม่ไก่กูจะบ้ากับมึงเลยซะเหลือเกิน นะ3สิ่งที่ REVO เก่านะเหนือกว่า D-MAX ใหม่นะโดดเด่นกว่า D-MAX ใหม่ มาคลิปนี้ก็มาดูฝั่ง D-MAX กันบ้างนะว่า D-MAX ใหม่ มีอะไรที่เหนือชั้นและก็โดดเด่นกว่า REVO เก่ากันบ้างจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ก็คือก็สรุปรวบยอดอ่ะก็เคยทำคลิปไปแล้วนะย้อนดูคลิปตัวเองเก่าๆก็คือมันมี6สิ่งมั่ง7สิ่งมั่งก็ เยอะนะเคยทำไปแต่นี่ก็ใช้งานมาเริ่มนานทั้งคู่แล้วนะ ก็มาฝั่งของ D-MAX กันบ้างนะเอาเป็น3สิ่งนะที่ D-MAX ใหม่โดดเด่นกว่า REVO เก่า นะสิ่งแรกแน่นอนนะข้อดี ของ REVO เนี่ยก็คือเครื่องมันแรงนะที่มันเด่น เครื่องมันแรงโดดเด่น เร่งไวมาไวนะ แน่นอนมาไวแม่งก็กินน้ำมันไวนะแต่กลับกัน D-MAX เนี่ยช้าๆอืดๆหน่วงๆอมๆแรกๆนะข้อดีของมันคือ <laughs> ประหยัดน้ำมัน ก็คือมันประหยัดน้ำมันจริงๆนะแม่เจ้าประหยัดสุดยอดไปเลยนะนี่ก็คือสิ่งที่มันทำให้ D-MAX โดดเด่นมานะก็คือหนึ่งแหละความประหยัด ทุกอย่างนะความประหยัดทุกอย่างในเจ้า D-MAX นะประหยัดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นประหยัดน้ำมัน ประหยัดค่าบำรุงรักษา service นะประหยัดค่า อะไรอีกอะเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะถ้าเป็นตอนเดียวเนี่ยก็คือหลักๆ2อย่างก็คือประหยัดน้ำมันกับประหยัดค่าบำรุงรักษาและ service ต่อครั้ง อะไรพวกนี้นะ REVO เนี่ยแพงกว่าอยู่แล้วนะแม้ว่าเป็นเครื่องใหม่ 2.8 เนี่ย เช็คระยะครั้งแรกเนี่ยก็พันกว่าอันนี้ก็พันกว่านะแต่นี่ถูกกว่านิดนึง นะแต่ถ้าเรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ย D-MAX ต้องยกให้ D-MAX เอาง่ายๆนะเครื่อง 3,000 เก่าแก่ กว่าก็จริงนะวาล์วแบบเป็นตั้งแบบอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะแต่ว่า แม่งก็ยังประหยัดนะยังคงความดีของมันนะก็คือคงความ โดดเด่นของมันนะก็คือประหยัดน้ำมัน นะเป็นสิ่งที่ REVO ยังไม่สามารถก้าวข้าม เจ้า D-MAX ได้นะจากผู้ใช้งานจริงนะ segment นี้นะตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อนะ segment อื่นกูไม่รู้ <laughs> โอเคนี่ก็คือ สิ่งแรกที่ D-MAX ใหม่นะเหนือกว่า REVO เก่านะครับ โอเคนะมาสู่ สิ่งที่2นะที่ D-MAX ใหม่โดดเด่นกว่า REVO เก่ากันบ้างก็คือผมมองว่า น่าจะเป็น เกี่ยวกับระบบคลัตช์นะครับ REVO เนี่ย เกียร์นุ่มนวลนะเข้าง่าย นะแต่กลับกันระบบคลัตช์ ตึงแข็งแข็งไม่รู้นะมันไม่เชิงแข็งหรอกนะถ้าแข็งต้องฟอร์ดค่อนข้างที่จะแข็งมาก แข็งยิ่งกว่าหำซะอีก <laughs> ไม่ใช่ ก็คือระบบคลัตช์นี่ก็คือคลัตช์นะรู้จักไว้ซะ นี่ก็คือคลัตช์ <laughs> นะเขาน่าจะรู้จักกันแหละคลัตช์ นะของ D-MAX นี่ 2020 ขึ้นมา นี่ขออภัยนะที่ใช้ทีนนะครับ มันนุ่มนวล นะขับไม่เมื่อยขับรถติดติดเนี่ยไม่เมื่อย นะครับขับรถหยุดจอดหยุดจอดหยุดเหยียบคลัตช์อะไรพวกนี้เนี่ยขับนานๆไม่เมื่อยขับในเมืองไม่เมื่อย นุ่มสั้นกระชับ นะไม่สู้เท้านี่ก็คือสิ่งที่ D-Max ใหม่โดดเด่นขึ้นมานะ โดดเด่นขึ้นมาถ้า REVO การ shift เกียร์ดีการเข้าเกียร์ดี D-Max ใหม่เนี่ยคลัตช์มันเหยียบได้ดีเหมือนกันนะจะสลับกันนะครับไอเนี่ย shift เกียร์การเข้าเกียร์ไม่ค่อยโอเค นะไม่ค่อยโอเคมันจะแข็งแข็ง โปรกโปรกคลอกแคลกแล้วแต่คนจะเรียกนะแต่พอมาเป็น REVO เนี่ย คลัตช์ตึง <laughs> นะแต่เกียร์ดีการ shift เกียร์ดีนี่เราไม่ได้พูดถึงอัตราทดเกียร์นะครับ อัตราทดเกียร์ด้วยนะที่ทำให้ D-Max มันโดดเด่น นี่ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็ได้นะสตาร์ทหรือไม่สตาร์ทเนี่ยมันก็เหมือนกัน นะเพราะผมลองแล้วเห็นไหมมันก็เหมือนกันเดี๋ยวก็โลกสวยอีกแม่เจ้าหลายเรื่องนะพวกรู้มาก นี่เห็นไหมมันจะตึง สู้แบบสปริงเขาเนี่ยตึงสู้เลยอ่ะ ถ้าใครใช้ REVO อยู่อะนะบางคนก็บอกว่าวีโก้นุ่มกว่าไปเอา สปริงของวีโก้มาใส่สิพี่บอกตรงว่าใส่ไม่เป็น <laughs> แต่ก็ใช้ได้นะถ้าใช้ไปเรื่อยๆถ้าใช้บ่อยๆชินๆออกกำลังกายขาให้แข็งแรง มันก็ช่วยได้นะทำให้คุณขับ ไม่เมื่อย นะแต่เอาเป็นว่าถ้า จุดเด่นของ D-Max เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นระบบคลัตช์ นะที่นุ่มนวลนะผู้หญิงขับได้ก็คือโชเฟอร์ขับได้ไม่บ่นอ่ะ นะผู้หญิงขับทำงานในสวนลุยสวนบรรทุกปาล์มได้เลยไม่เหนื่อย ไม่เมื่อยไม่ตึงขาอย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะ เราก็มา ในหัวข้อที่3แล้วนะ ก็คือข้อที่3ที่ D-Max ใหม่โดดเด่นกว่า REVO เก่า นะก็คือผมมองว่าน่าจะเป็นการดีไซน์ <laughs> นี่ความชอบส่วนตัวนะผมมองว่าผมชอบ D-Max มากกว่านะการดีไซน์มันค่อนข้างที่จะสวยลงตัว โอเคเลยนะและในความสวยของมันเนี่ย เราแต่งมันได้โดยที่ใช้งบไม่ต้องเยอะนะนี่คุณคิดดูใส่245 75 R16 ใส่ล็อกกับล้อ EVO เห็นไหมแต่งแบบ ประหยัดด้วยนะประหยัดงบในการแต่งแล้วรถออกมาดูดีสมส่วนด้วยเห็นไหม นี่แต่กลับกันถ้าเป็น REVO เนี่ย ถ้าคุณใส่245เนี่ยผมมองว่ามันเล็กไปนะล้อมันจะเล็กๆหุบๆนะแต่ขึ้นอยู่กับล้อด้วยนะแต่ถ้าเป็นยางเนี่ยมันดูเล็กไป นะมันต้องเพิ่มงบประมาณนะอย่างน้อยๆก็265 70 R16 ขึ้นไป นะทำให้รถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวเห็นไหม ดูภายนอกเนี่ย D-Max มันจะเล็กๆกว่านะแต่ REVO มันจะใหญ่ไปเลย ดูบวมๆใหญ่ๆพองๆนะ นะแต่ D-Max เนี่ยเน้น ปราดเปรียว นะ นี่ก็คือภายนอกที่โดดเด่นของ D-Max นะซึ่งถือว่าเป็นข้อดีด้วยแหละ นะและก็โดดเด่นกว่า REVO นะส่วน ข้อดีหรือว่าสิ่งที่มันโดดเด่น กว่า REVO เนี่ยก็คือภายในที่มันออกแบบมาได้กว้างขวางนั่งสบาย นะกว้างขวางนั่งสบายขับไกลๆไม่เมื่อย นะนี่เห็นไหมเบาะเบอร์อะไรออกแบบมาค่อนข้างดีโอเค ไม่บีบเอาง่ายๆไม่บีบตัวนั่งแล้วมันไม่ค่อยบีบตัวไม่บีบรัดตัว นะ มันต้องนั่งดูอีก ปรับเบาะเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยการตั้ง ขาอะไรพวกนี้นะนี่ไม่ค่อยบีบนะนี่มุมเลย ด้านข้าง มันค่อนข้างดีโอเคกว้างขวางนั่งสบาย นะการจับการฉวยอะไรพวกนี้นะ หยิบจับ ค่อนข้างที่จะโปร่งนั่งสบายขับไปไกลไม่เหนื่อยเอาง่ายๆก็คือไม่เหนื่อย นะแต่คุณต้องไปทำช่วงล่างก่อนนะ ถ้าพูดถึง ภายในอย่างเดียวเนี่ย เนี่ยคือกุบกับอีกแล้วเช่นเคย มาเลย เดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโอแป๊บนึงนะฮัลโหลใคร นี่เราถ่าย YouTube มาลูกจะ5 ปีแล้วคุณผู้ชมที่เคารพ <laughs> ก็เวียนแต่เพราะ REVO D-MAX เนี่ยมันเป็นรถที่กระแสดีนะครับ มันเป็นคู่ปรับตลอดกาลนะเราก็ต้องพูดถึงมันหน่อยนะเรามี2ตัวนี้ก็ต้องพูดได้ดีพูดได้แบบ พูดได้เยอะนะเนี่ยคนใช้งานจริงก็พูดได้เยอะ นะส่วนเบาะของ REVO เนี่ยก็ มันก็แบบเนี้ย ใช้งานได้ไหมได้ ใช้มา7 ปีแล้วอ่ะมันจะไม่ได้ไง แต่ว่านั่นแหละพอเราไปขับ D-Max ใหม่เนี่ยมันดู โปร่งกว่านั่งสบายกว่านี่โดยเฉพาะนี่ มันจะติดอยู่เห็นไหม D-Max จะตั้งไอ้นี้ก็จะติด ก็คือ REVO เนี่ยนั่งไม่ค่อยสบายห้องโดยสารค่อนข้างจะอึดอัดบีบนะครับกระจกเนี่ยรู้สึกว่ากระจกหน้าเนี่ยมันจะชันด้วยนะและไอ้ตัวเนี่ย มันจะยื่นออกมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันน่าจะแก้ไขในตัวใหม่แหละ นะแล้วก็คอนโซลมันปูดๆบวมๆไม่ค่อยโปร่งเอาง่ายๆไม่ค่อยโปร่ง นะขับนานๆแล้วมันจะอึดอัด นะมันจะค่อนข้างจะอึดอัดพอเรานั่งโดยสารอะไรในห้องเนี่ย D-Max เนี่ยทำได้ดีกว่านะ ตัวเล็กนะแต่ข้างล่างข้างในกว้างขวางนั่งสบาย นะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสรุปท้ายคลิปนะ3สิ่งที่ D-Max ใหม่เหนือกว่า REVO เก่านะหรือว่าโดดเด่นกว่า REVO เก่า นะ ก็คือหนึ่งแหละความประหยัด นะของเครื่องยนต์นะประหยัดน้ำมัน นะประหยัดค่าบำรุงรักษานะเนี่ย มันก็เป็น character ของ ISUZU แหละมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว นะก็มันก็ยังเป็นสิ่งที่โดดเด่นกว่า REVO แม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่เก่านะใน body ใหม่ก็ตามนะเครื่องยนต์นี่เก่ามากแล้วนะ ไอ้3ไอ้ 4JJ3 อะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยก็คือปรับปรุงมาพัฒนามาของเพื่อนเนี่ยเป็นโซ่ ขับอะไรไม่รู้นะโซ่เฟืองอะไรเนี่ยสักอย่างนึงเนี่ยแล้วก็เป็นวาล์วไฮดรอลิกนะครับ ไอ้ตัวนู้นจะเงียบกว่าเนี่ยจะดังหน่อย นะแต่เนี่ยประหยัดกว่านะครับ นะ นี่แหละก็คือจุดเด่นก็คือความประหยัดน้ำมัน 2 ก็คือ คลัตช์นะครับคลัตช์เนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีบางคนก็บอกว่าเฮ้ยคลัตช์นุ่ม คลัตช์สั้นเนี่ยมันเปลืองคลัตช์ไวนะ ไม่แน่ใจว่าพี่เขาใช้ออกตัวเกียร์2หรือเปล่าก็ไม่แนะนำนะครับ ออกตัวเกียร์2แล้วเลี้ยงคลัตช์ เติมคันเร่งมันไม่ได้นะมันขับได้ไหมมันได้เลยแต่มันเปลืองคลัตช์หรือเปล่านะมึงไปออกตัวเกียร์2มันไม่ใช่นะมึงจะมัน ปกติเราก็ต้องเกียร์1มันสั้นๆอยู่แล้วแหละสั้นๆทั้งคู่นะแต่ D-Max เนี่ยมันจะระยะมันจะสั้นกว่ารอบมันจะอื้อๆกว่า REVO นะแต่คุณไปออกตัวเกียร์2เลยเนี่ยคลัตช์มันก็หมดไวสึกหรอไวแล้วไปโทษของเขาว่าของเขาหมดไวเนี่ยมันไม่ได้นะเรามันอยู่ที่การใช้งานให้มันถูกต้องด้วย นะบางคนก็ เอาเท้าแตะไว้ที่คลัตช์เลียคลัตช์อีกมันไม่ได้นะ เดี๋ยวจะว่าของเขาไม่ทนไม่ได้นะผมมองว่า มันอยู่ที่การใช้งานของเราด้วยว่าใช้เป็นหรือเปล่า นะ เดี๋ยวก็ลองดูไปเรื่อยๆนะ REVO ก็ทนทานเนี่ยเห็นไหมคลัตช์ ชุดคลัตช์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ service เลยนะ 80,000 กิโลแล้ว นะส่วนมากเขาจะ เปลี่ยนก่อน 4-5 หมื่นก็หมดกันแล้ว นะของผม 80,000 แล้วยังไม่หมดเลยเห็นไหมถ้าใช้เป็นมันก็อยู่ได้นานนะถ้าใช้ไม่เป็นมันก็สิ้นเปลือง นะ มี four wheel แต่ไม่ใช่ four wheel มึงซื้อ four wheel มาทำไมปวดหัว <laughs> ที่ลำบากก็ใส่ four low ไปเลยนะเดี๋ยวเรื่องระบบขับสี่เดี๋ยวพูดด้วยนะครับ ก็คือเดี๋ยวเอาเรื่อง3สิ่งที่มันโดดเด่นก่อนนะก็คือระบบคลัตช์ของ D-Max นะก็โดดเด่นมาเป็นข้อที่2หรือว่าเหนือกว่าเจ้า REVO เก่านะครับ ต่อไปสิ่งที่3นะที่ D-Max ค่อนข้างจะโดดเด่นขึ้นมาและก็เหนือกว่า REVO เก่า นะก็คือภายนอกมาภายนอกแล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวผมโอเคกับ D-Max เนี่ยมันไม่เทอะทะ นะมันสวยมันลงตัวมันเป็นลงเป็นเหลี่ยมเป็นสันดีนะ REVO ก็สวยดีนะในแบบฉบับของมันนะนี่หน้า Rocco ยิ่งเป็นหน้านี้ด้วยค่อนข้างจะโอเคสวยจบ นะแต่ตัวใหม่ตัว 2024 นะเพิ่มระบบ ป้องกันล้อหมุนฟรีมาแล้วนะแต่ยังได้หน้าเหมือนเดิมหมูป่านะรองรับ ตัวยูโร 5อันเรียกง่ายว่าตัวยูโร 5แม่งก็มันยังไม่เปลี่ยนนะก็ยังเหมือนเดิมนะไม่รู้อะไรของมันนะ <laughs> นี่ก็คือสาเหตุที่ไม่ค่อยชอบ นะส่วนภายใน D-Max กว้างขวางนั่งสบายขับไกลๆไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้านะแต่คุณต้องทำช่วงล่างนะแต่ถ้าพูดถึงความโปร่งโล่งสบายเนี่ยต้องยกให้ D-Max กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ทำอะไรกันวะรถไถ นะนี่ก็ได้รู้ทักทีว่าเราไม่ได้พูดไปเรื่อยเพราะเราใช้ทั้งสองยี่ห้อนะ บางคนก็ไม่ได้ย้อนดูคลิปเก่าๆนะมาแบบฉาบฉวยก็เอาง่ายๆก็คือเขาชอบดูข้อเสียชอบฟัดชอบกัดกัน นะโตโยต้าก็มีแฟนคลับของเขา ISUZU ก็มีแฟนคลับของเขานะก็ชอบกัดกันชอบเถียงกัน มันเป็นธรรมดาแหละนะ ของการแบบ เป็นแฟนคลับรถ ค่ายไหนค่ายนั้นนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่า อย่าไปซีเรียสนะเราใช้งานนะซื้อมาใช้นะเราผ่อนใช้แล้วก็ มานำเสนอในสิ่งที่เราเจอจริงๆนะเราประสบ พบเจอจริงๆอะไรพวกนี้นะกูจะพูดยังไงดี นะว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะรับได้หรือเปล่าตรงนี้รับได้ก็ไปซื้อรับไม่ได้ก็ไม่ซื้อนะ อย่าไปแบบปกป้องมันมากนะมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องไปปกป้องเขานะครับ มันก็มีดีของมันนะให้เข้าใจข้อดีข้อเสียรถแต่ละคันแต่ละค่ายเนี่ยมันไม่ได้ perfect อะไรขนาดนั้นเลย ISUZU ออกมาใหม่แล้วเนี่ยตัว All New นะก็ยังมีจุดที่มันบกพร่องที่จะต้องแก้ไขเยอะแยะมากมายโตโยต้าก็ เก่าแล้วใช่ว่าจะไม่ดีเห็นไหมมันก็มีบางสิ่งที่มันดีโดดเด่นกว่า ISUZU ใหม่ซะอีก นะบางทีบางเรื่องบางจุดเนี่ยนี่ All New มาแล้วเฮ้ยทำไมยังทำมาสู้ ตัวนี้เป็นตัวเก่า นะ ทำไมยังทำมาสู้เขาไม่ได้นะเนี่ยความจริงมันต้องเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่แล้ว นะเพราะมันเป็น All New ไงมัน All New 2020 ขึ้นมาแล้วแต่เนี่ยมันยังเป็น All New 2015 นะเนี่ยมัน 2015 ใช่ไหมตอนที่มัน All New นะอีกไม่กี่ปีมันก็จะเปลี่ยนโฉมแล้วน่าจะ 2025 นะหรือไม่ก็ปลายปีนี้อย่างไวนะอย่างช้าก็ปี 25นู่นแหละ นะแต่เอาเป็นว่า อย่าไป เยอะกับมันอย่าไปแบบ ตายแทนมันนะพูดจากผู้ใช้งานจริงนะแล้วก็เอาพอดีนะหอมปากหอมคอแม่เจ้าบางคนจะฆ่าจะฟันจะแกงกัน จะตายให้ได้กันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ไม่นี่ถ้ากูรวยแล้วกูซื้อมิตซูมากับฟอร์ดมาเนี่ยมึงไม่กัดกันหน้ามืดเลย <laughs> นะส่วน D-Max เนี่ยต้องยอมเขานะประหยัดเห็นไหมเรื่องความแรงเนี่ยต้องยอมเขาโตโยต้ามันแรงไม่รอ นะแม้ว่าจะเป็นเครื่อง top นี่ก็คือเครื่องตัว High Power นะหรือว่าเครื่องกำลังสูงก็แล้วกันนะเครื่องกำลังสูงเห็นไหมเขาไม่ขี้เหนียวเครื่องกำลังสูงก็ดีของสองค่ายนี้ก็คือเขาไม่ขี้เหนียวเครื่องกำลังสูงนะไม่เหมือน Ford ไม่เหมือนมิตซู นะเพราะว่า Ford เนี่ยเครื่องกำลังสูงของเขาเนี่ยก็คือตัว bi-turbo 210 แรงม้าแรงบิด500 นิวตันเมตรนะไปอยู่ใน Wildtrak ขึ้นไป นะครับ ตัวตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อเนี่ย option มีบางคนก็บอกว่ากาก นะ option กากสุดนะของฟอร์ดเนี่ย คำว่ากากมันก็แรงไปนะแต่ว่ามันจริงไหมก็จริงนะเบาะผ้ามึงใส่มาเพื่ออะไรนะ traction control ก็ไม่ได้นะปรับแต่ราคาขึ้นอย่างเดียวเห็นไหมของฟอร์ดนี่ผมพูดนอกประเด็นไอ้2ตัวนี้ไปแล้วนะ เสริม ก็คือมีโอกาสได้ไปลองมาแหละ นะส่วนมิตซูนะแรงไหมแรงนะตัว184แรงม้าแรงบิด430นิวตันเมตรนะแรงบิดเท่าเดิมนะ430นิวตันเมตรเท่าตัวเก่านะแต่ขับแล้วแม่เจ้านี่น้องๆไอ้ตัวนี้เลยมิตซูอ่ะ น้องๆตัวนี้เลยนะ แม่งแล้วถ้าตัว bi-turbo อ่ะมันจะมีตัว bi-turbo ด้วยตัว high power นะครับก็คือตัว204แรงม้าแรงบิด470นิวตันเมตรนะใน Athlete นะตัวท็อป นะ ถ้ามันเอามาลงในตอนเดียวเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเห็นไหมมิตซูกับฟอร์ดเนี่ยค่ายรองมันก็ให้เครื่องรองลงมานะแต่2ค่ายนี้ไม่ใช่นะรถใช้งานจริงๆเขาให้เครื่องกำลังสูงมาเลย นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมโตโยต้ากับอีซูซุมันถึงขายดี นะเพราะว่าเขารู้ ว่าคนไทยใช้งานยังไงนะครับ นะถามว่าแรงพอไหมมันก็เพียงพอแหละ 2,000 2.4 นะแต่ว่าเห็นไหมเขาก็มองเครื่องใหญ่ๆต่อไปอีซูซุ มีเครื่อง 2.2 นะในโมเดลใหม่หรือว่าปลายโมเดลนี้ก็ไม่รู้ นะครับมันก็เป็นประเด็นอีกนะเครื่องเล็กเครื่องหนังนั้นอย่างนี้อย่างนู้นจริงๆแล้วเครื่องเล็กเครื่องใหญ่มันไม่เกี่ยวนะมันอยู่ที่แรงบิดเขาเซ็ตรอบไว้เท่าไหร่แรงบิดมาเท่าไหร่คันเร่งไวไหม มากกว่านะครับสเปคเนี่ยมันดูได้คร่าวๆแต่ขับจริงเนี่ย ต้องไปลองนะต้องไปลอง นะ มิตซูเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะถ้ามีคันที่3เนี่ยก็ต้องดูมิตซู มาเป็น อันดับต้นๆเลยนะราคาค่อนข้างที่จะถูกกว่าเพื่อนคุ้มค่านะครับคุ้มราคานะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จุดเด่นมันตัวใหม่นะเสริมให้นะ Rough Terrain Mode โหดร้ายซะเหลือเกินนะไม่ธรรมดานะตัวใหม่มี RAP มาแล้วน้องๆ diff lock หน้าเอาง่ายๆน้องๆ diff lock หน้านะถ้าคุณไม่รู้จัก RAP มันคืออะไรพี่ มันเหนือกว่า traction control นะน้องก็คือเหมือนคุณมี diff lock หน้าอ่อนๆไว้ให้ใช้เลยแหละ นะส่วน Revo ก็มี Active Traction Control เข้ามาแล้วตัวใหม่ไม่รู้ Active หรือเป็น Traction Control ธรรมดา นะส่วน Mitsu ก็จะเป็นActive Limited Slip นะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันการใช้งานยังไงแต่ว่ามีมาให้ก็ดีเลยพวก Active Traction Control เนี่ยมีมาให้ก็ดีนะส่วน Ford เนี่ยแม่งต้องรอ Minor Change มั้ง <laughs> นะ Ford เนี่ยหนักสุดนะตอนนี้แต่งสวยอย่างเดียวแต่งสวยอย่างเดียวแค่นั้นแหละน่าใช้งานจริงๆสมบุกสมบันเนี่ยน่าจะไม่ค่อย work นะไม่ค่อย work เพราะไม่มีใครเขาใช้กัน <laughs> นะโอเคคลิปนี้ก็มานี่แล้วกัน นะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม